นี่พวกเธอ ฉันไปเห็นประกาศของโรงเรียนหนองขามมา เขารับสมัครคัดเลือกคนเป็นพนักงานลูกจ้างชั่วคราว เขาเปิดรับสมัคร ฉันว่าเธอก็ลองไปสมัครดู พวกแกไปด้วยกันไหม
ได้ดิเราลองไปสอบกันดูเพราะว่าเราจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เราเคยเรียนมาลองไปสอบดูกันไหม
อืมก็ดีนะครับผมงั้นเราไปหาข้อมูลเพื่อเตรียมตัวสอบกันเลยนะครับ
ได้ดิ
ค่ะ
ข้อสอบมีหนึ่งร้อยข้อ ใช้เวลาการสอบก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มการสอบได้
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับก็วันนี้มาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ทางโรงเรียนบ้านหนองขามก็จะขอสัมภาษณ์นะครับว่าคุณคิดอย่างไร และมีคุณสมบัติอย่างไรในการที่จะ ทำงานกับธุรการโรงเรียนครับ
ค่ะดิฉันคิดว่าความรอบคอบและความสามารถในการประสานงานเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่าธุรการในโรงเรียนเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเอกเอกสารค่ะแล้วก็ดิฉันอ่าการติดต่อกับหลายฝ่ายค่ะอย่างเช่นอ่าพวกอาจารย์แล้วก็บุคลากรในโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองกับนักเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อ่าคำถามต่อไปนะครับ ถ้ามีครูหรือผู้ปกครองมาขอข้อมูลที่คุณไม่สามารถให้ได้ในทันที คุณจะตอบหรือจัดการอย่างไรครับ
ค่ะดิฉันจะชี้แจงด้วยความเอ๊ะขออภัยค่ะดิฉันจะขอชี้แจงด้วยความสุภาพค่ะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลและชี้แจงเป็นระยะเวลาค่ะที่คาดว่าจะสามารถให้ข้อมูลได้เช่นขอเวลาสิบนาทีประมาณนี้ค่ะ
ครับ ก็หลังจากนี้เราก็
ขอดูเอกสารการสมัคร โอเคครับถ้างั้นรอฟังประกาศผลในวันถัดไปนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะประกาศผล
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันชื่อนางสาวอภัสราประจำสนอง
ครับผม ก็วันนี้มาสัมภาษณ์ของงานธุรการโรงเรียนบ้านหนองขาม นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขออนุญาตถามคำถามที่หนึ่งนะครับว่าคุณมีสมบัติคุณมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับงานธุรการอย่างไรบ้างครับ
เอ่อดิฉันคิดว่าความรอบคอบและความสามารถในการประสานงานค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็เพราะว่าธุรการในโรงเรียน เอ่อจะจัดเกี่ยวกับมีเกี่ยวข้องกับงานเอกสารราชการนะคะ และการติดต่อหลายฝ่ายด้วยค่ะ
ก็คำถามที่สองนะครับ ถ้ามีครูหรือผู้ปกครองมานะครับ ขอข้อมูลที่คุณไม่สามารถให้ได้ในทันทีครับ คุณจะตอบหรือจัดการอย่างไรครับ
ดิฉันจะชี้แจงด้วยความสุภาพค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลค่ะและ การแจ้งระยะเวลา ที่คาดว่าจะสามารถให้ข้อมูลได้เช่นเอ่อขอเวลาสักสิบนาทีในการศึกษาข้อมูลนะคะ
ถ้างั้นผมขออนุญาตดูเอกสารยื่นการสมัครสอบนะครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งผลการสมัครสอบให้ ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอโชคดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นายพุทธิพงศ์สุวรรณทาครับผม
ครับก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์งานเกี่ยวกับโรงเรียนบ้านหนองขามนะครับ
ครับผม
ครับขออนุญาตถามคำถามที่หนึ่งนะครับว่าคุณมีสมบัติคุณมีประสบการณ์หรือคุณสมบัติอย่างไรในการทำงานธุรการเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ครับ
ก็ มี ความสามารถไอ ก็มีความความสามารถในการรับผิดชอบแล้วก็เรื่องอย่างอื่นมากมายครับผมแล้วก็ เอ่อ พูดยังไงดี
อ่าเป็นไรครับโอเค
โอเคครับ
ได้ครับโอเคครับคำถามต่อไปครับ
คำถามต่อไปนะครับ ถ้า มีครูหรือผู้ปกครองมาขอข้อมูลที่คุณไม่สามารถให้ ให้ได้ในเวลานั้น คุณจะตอบเขาว่าอย่างไรดีครับ
ก็ขอชี้แจงในเวลานั้นนะครับแล้วก็ ขอ เวลาอีกสักพักเพื่อ รู้เรื่องของตอนนั้นนะครับ
ครับ
ถ้างั้นผมขออนุญาตดูข้อมูลการสมัครสอบของคุณนะครับ
ครับผม
ผมตรวจสอบเรียบร้อยครับ แล้วก็ รบกวนคุณก็รอดู ประกาศผลสอบครับ ประกาศผลการรับสมัครว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับได้ครับ
ครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะผู้บริหาร และคุณครู และข้าราชการธุรการโรงเรียนทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสให้มากล่าวต้อนรับและให้โอวาท ในการปฐมนิเทศข้าราชการตำแหน่งธุรการโรงเรียนวันนี้ ก่อนอื่นกระผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน ที่ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของภาคีเครือข่ายด้านการศึกษา ภายใต้บทบาทหน้าที่สำคัญในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน ซึ่งแม้จะไม่ได้เป็น จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งครูผู้สอน แต่ก็เป็นกำลังสำคัญเบื้องหลังของระบบการศึกษา ที่จะช่วยผลักดันให้โรงเรียนดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายในภารกิจด้านการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ ข้าราชการธุรการโรงเรียนคือหนึ่งในกลไกสำคัญของสถานศึกษา เพราะโรงเรียนไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยการเรียนการสอนเพียงเดียว แต่ยังอาศัยระบบการบริหารจัดการที่ดี ครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ ซึ่งหน้าที่เหล่านี้ ล้วนตกอยู่บนบ่าของเจ้าหน้าที่ธุรการ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสาร การเงิน พัสดุ และธุรการสำนักงาน งานระบบสารสนเทศ งานประสาน กับราชการหน่วยงานภายนอก ไปจนถึงด้านการสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนในทุกระดับ หน้าที่ของท่านอาจดูเป็นงานเบื้องหลัง แต่จงภูมิใจไว้ว่าท่านคือผู้สร้างความมั่นคงให้กับโครงสร้างขององค์กรการศึกษา คือผู้ที่ทำให้ภารกิจด้านวิชาการสามารถเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย ในฐานะที่ท่านเพิ่งเข้ามาสู่ระบบราชการใหม่ แห่งการ รับใช้ประชาชนและนักเรียนต้องปฏิบัติหน้าที่ ด้วยด้วยจิตใจสำนึกแห่งความซื่อสัตย์โปร่งใส มีวินัย และต้องรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานราชการในโรงเรียน แม้จะมี กรอบกฎหมาย แต่ขณะเดียวกันก็มีช่องว่าง ให้เราได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ และใช้ความสามารถในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาระบบให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน การทำงานในโรงเรียน คือการทำงานเป็นทีม การประสานร่วมกับครู บุคลากร ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก ล้วนต้องอาศัยทักษะในการสื่อสาร ความยืดหยุ่น และจิตบริการที่ดี หากท่านสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนรอบข้างด้วยความตั้งใจจริง ความมีระเบียบ ความรวดเร็ว และความถูกต้องในการทำงาน ท่านก็จะกลายเป็นบุคลากรที่โรงเรียนไว้วางใจ และรักในการทำงานร่วมกันอย่างแท้จริง ขอให้ท่านใช้โอกาสในช่วงเริ่มต้นนี้ในการเรียนรู้ให้มากที่สุด ทั้งจากคู่มือระเบียบราชการ และประสบการณ์จากรุ่นพี่หรือผู้มีประสบการณ์ อย่ากลัวที่จะถาม อย่ากลัวที่จะเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะทำผิด ตราบใดที่ท่านมีเจตนาดี และพร้อมจะพัฒนาแก้ไข ในอนาคต ท่านอาจเติบโตขึ้นในเส้นทางสายข้าราชการ มีบทบาทหน้าที่ที่สูงขึ้น มีภาระความผิดชอบมากขึ้น และอาจเป็นผู้มีที่มีอิทธิพลต่อการปรับปรุงระบบของโรงเรียน ดังนั้นจงปลูกฝังนิสัยที่ดีตั้งแต่วันนี้ เช่นความเป็นระบบ ความตรงต่อเวลา ความละเอียดรอบคอบ และการรักษาความลับของทางราชการ สุดท้ายนี้กระผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของการศึกษา และเข้าสู่หน่วยงานราชการอย่างเต็มภาคภูมิ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ และมีพลังในการเรียนรู้ เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม และเติบโตในวิชาชีพอย่างมั่นคง ขอแสดงความยินดี และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ขอบคุณครับ